เราไม่ใช่ดิอ่ะสู้ไปดีไม่เป็นการพวกกูไม่ได้เราได้ยินอ่ะนี่ก็เสียงเด็กวัดเสียงที่บอกบอกกับเด็กฉันไม่ใช่ธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ไม่ยอมมาแพ้อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ป่วยผู้ปาไปสเกิร์ตอ่ะอีกี้ต้องไปสเกิร์ตแต่เป็นผู้ป่วยสงสัยไม่ work อ่ะไอ้มาต้นคนดีแต่อย่าบอกตีเจ็บไปเป็นเติร์ดอ่ะแอบบอกจะอยู่ทุกทีต้องบอกแล้วตีอาโซเฮิร์ตโซเฮิร์ตวันวันไม่เรียนแต่ภาษาเต๋อแต่งหน้าแต่งตาหลังเบิร์ฟภาษาเต๋อเต๋อเลยไม่ต้องเยอะเอาให้เลยวันนี้แกมาก่อน เพราะผมมาตัวชี้นะ Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องชนแก้วส้มโอส้มโอจะเอายังไงอะน้องได้ยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อยากได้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 ลงกับแบบนี้อยากได้กับแบบนี้อยากได้ที่ไหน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  เราไม่ได้ฟังกันกูกลายเป็นไฮไลท์แทนอ่ะอ่ะที่ต้องฟังแล้วใจแลนด์ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงไม่ฟังแต่ไม่ได้แต่กูเช็คแน่
Double kill.
เพื่อนเพื่อนรักกูรถแจกจ่าถ้าจะแต่หนังผมไม่จ่าแต่คุณแน่นอนหายจ้ะอ่ะอ่ะแล้วเพื่อนสาวผมก็ปากแดงจ่าโปรท่าการจ่าโปรท่าการจ่าสวยจังนะอีสานอ่ะอีกี้มันไปสกอยไปกับผู้ปล่อยผู้พาไปสเกิร์ตอ่ะอีกี้ต้องไปสเกิร์ตแต่เป็นผู้ปล่อยสงสัยไม่
Triple kill.
work อ่ะไอ้มาตอนอยู่มาต้นตีกันเรื่องแอนเตอร์อ่ะแอบโปรจะอยู่ทุกวันแต่ผมโซเฮิร์ตโซเฮิร์ตอ่ะ
Quadra kill.